โมเมนต์น่ารักน้องแชงหวีดน้องลิซ่าไม่ไหวนะคะเนี่ย หลังจากที่น้องลิซ่ามาลงคอนเทนต์ Merry Christmas ให้กับแฟนๆทั่วโลก พร้อมทั้งมีการ cover เพลงแม่บริตนีย์สเปียร์และก็ได้ถ่ายภาพสวยๆ มาฝากทุกคนด้วย แล้วล่าสุดน้องแชงนะได้ Merry Christmas น้องลิซ่าและก็ลง IG Story พร้อมกับบอกว่าเพลง cover เพลงใหม่ที่จะเพิ่มเข้า playlist ของฉันในคริสต์มาสนี้ Merry Christmas พร้อมแท็กไปที่น้องลิซ่าแล้วก็มีการแท็กไปหาน้องลิซ่าอีกนะคะ แล้วก็บอกว่า LALISA_MX ฉันเหรอ พร้อมกับอีโมจิหัวใจค่ะแม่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 น้องแชง ลงรูปน้องลิสหอมดอกกุหลาบ และตัวเองก็ชี้ไปที่ดอกกุหลาบก็ถามว่าลิซ่ากับฉันเหรอวะซานยังไงคะเนี่ย น่ารักจริง ๆ เลย อันนี้ไม่ได้ชงนะคะ แต่ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดี สาวๆเขา Merry Christmas กันละค่ะ พอได้เห็นเต้าลิส cover เพลงนี้ก็คือตื่นเต้นใหญ่เลยใช่ไหมเจ้าแชง คงตื่นเต้นไม่แพ้กับแฟนคลับทั่วโลกเช่นกัน แล้วคือแชร์สตอรี่รูปภาพจาก MV ของเต้าลิสเนี่ยรัวเลยนะคะ เป็นการ Merry Christmas กัน และล่าสุดนั้นน้องลิซ่าก็รับรู้เลยล่ะค่ะน้องแชง น้องลิซ่ามา repost น้องแชงแล้วนะเก็บโมเมนต์มาฝาก
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being.